คุณเชื่อเปล่าว่าน้ำมันมะรุมเนี่ยเวลาที่ทันขายนะคะ มันดีจนไม่ต้องพูดสรรพคุณอะไรเยอะ เวลาพูดปุ๊บแบบบอกใครว่าเอ้ยมันดีจริงๆ น้ำมันมะรุมช่วยเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอย คนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเนี่ยรูขุมขนมันกระชับได้ และผิวมันจะแข็งแรงขึ้น เพราะตัวนี้มีวิตามิน A E C เข้มข้น 1 หยดของน้ำมันมะรุมนะ ปึ๊บ เท่ากับวิตามินซีในส้ม 5 ลูก คนที่เจอแบบน้ำมันร้อนๆกระเด็นเดือดใส่ผิวอะทาน้ำมันมะรุมอะแผลจะสมานและแห้งได้แบบเร็วไวมาก และผิวเนี่ยมันจะเหมือนกับแบบไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลย เหมือนกับรอยแผลรอยอะไรเป็นจะไม่เจอเลย มันน้อยมากจริงๆ นั้นเนี่ยยาน้ำมันมะรุมเลยคล้ายๆเหมือนแบบมันเหมือนแบบบางคนจะเรียกว่ายาสามัญประจำบ้าน มันก็เลยเป็นสินค้าขายดีมาตลอดหนึ่งสิ่งที่ทำให้ชีวิตทันเปลี่ยนไปดีขึ้น แล้วก็เริ่มพลิกชีวิตทันได้ก็คือตัวน้ำมันมะรุม เพราะทันเป็นคนที่ขายน้ำมันมะรุมเนี่ยมาตลอด จนปัจจุบันเนี้ยผ่านมา10 ปี สินค้าน้ำมันมะรุมก็เป็นสินค้าขายดีมาตลอด เพราะฉะนั้นนะคะ ใครยังไม่ได้ซื้อโปรนี้ โปรนี้คุ้มหนักมาก โปรวันนี้เนาะ